สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันค่ะ เป็นวรรณกรรมเยาวชนจากญี่ปุ่นที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี เรื่องขบวนการนักสืบรุ่นจิ๋วหรือ The Boy Detectives Club ผลงานของปรมาจารย์เอโดงาวะรัมโปค่ะ
อ้อ เรื่องนี้คลาสสิกเลยนะครับ สนุกมากจริง
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบเต็มไปด้วยการผจญภัย แล้วก็มิตรภาพ ความตื่นเต้นของกลุ่มเด็กๆที่ไม่ธรรมดาเลย จุดเริ่มต้นมันก็คือมีกลุ่มเด็กๆ กลุ่มหนึ่งที่แบบไฟแรงมากอยากเป็นนักสืบสุดๆ
ๆ ครับผม
หัวหน้าทีมก็คือโคบายาชิ เด็กผู้ชายที่ทั้งฉลาดแล้วก็กล้าหาญมากๆค่ะ พวกเขาก็เลยรวมตัวกันตั้งเป็นขบวนการนักสืบรุ่นจิ๋วขึ้นมา
อืม มีไอดอลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีนักสืบผู้ใหญ่ชื่อดังอาเคจิโคโกโร เป็นเหมือนทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้ด้วย ที่น่าสนใจคือเด็กๆ กลุ่มนี้เขาใช้พลังงานวัยเด็กไปกับการไขคดีจริง ๆ จังๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เล่นสนุกไปวันๆ หรือรอให้ผู้ใหญ่มาช่วยอย่างเดียว
ครับ และพลังงานนี่จำเป็นมาก ๆ ด้วย เพราะว่าคู่ปรับตัวฉกาจของพวกเขาเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย ก็คือจอมโจร 20 หน้า
อือหือ แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะคะ
ครับ ตัวร้ายที่มีชั้นเชิงน่าทึ่งมาก ไม่ใช่แค่โจรธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นอัจฉริยะเลยเรื่องการปลอมตัว วางแผนแต่ละทีนี่ซับซ้อนมาก ขณะที่ว่าผู้ใหญ่เก่งๆ ยังตามแทบไม่ทัน
โหจริงเหรอคะ
ครับผม การปรากฏตัวแต่ละครั้งของเขาเนี่ย ก็จะสร้างทั้งความระทึกใจ แต่บางทีก็มีมุมขำขันร้ายๆแฝงอยู่ด้วยนะครับ เป็นการท้าทายสติปัญญาของเด็กๆ แบบสุดๆ เลย
ความซับซ้อนของจอมโจร 20 หน้านี่เองที่ทำให้เรื่องมันน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แล้วเด็กๆเขามีวิธีรับมือกับคนที่เก่งขนาดนี้ยังไงคะ นอกเหนือจากความกล้าหาญแล้วมีอะไรอีก
จุดแข็งสำคัญเลยคือไหวพริบกับการทำงานเป็นทีมครับ พวกเขาไม่ได้แบบสักแต่ว่ากล้าบวกอย่างเดียวนะครับ แต่ใช้สมองเยอะมาก ความช่างสังเกตนี่สำคัญสุดๆ
อืมอืม
อย่างมีคดีหนึ่งที่น่าสนใจมาก พวกเขาต้องถอดรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในของธรรมดารอบตัวเรานี่แหละ มันแสดงให้เห็นเลยว่าเด็กๆ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มุมมองที่ผู้ใหญ่อาจจะมองข้ามไป
โห เก่งจังเลยค่ะ
และแน่นอนครับ หัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ก็คือ มิตรภาพที่เหนียวแน่นมาก
ประเด็นเรื่องมิตรภาพนี่เห็นด้วยเลยค่ะ โดดเด่นมากๆในเรื่องนี้ คือมันไม่ใช่แค่เพื่อนเที่ยวเพื่อนเล่นธรรมดาธรรมดาเนาะ แต่มันเหมือนเป็นครอบครัวที่สองเลย
ๆ ใช่เลยครับ
พวกเขาสนับสนุนกัน ปกป้องกันตลอด ไม่ว่าจะเจอเรื่องอันตรายแค่ไหนก็ตาม
ใช่ครับ แล้วมิตรภาพในเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องความซื่อสัตย์ภักดีต่อกันเฉยๆนะครับ แต่มันคือการผสมผสานทักษะของแต่ละคนเข้าด้วยกัน คืออย่างโคบายาชิที่เก่งเรื่องความคิดวางแผน ก็ต้องพึ่งพาเพื่อนคนอื่นๆ ที่อาจจะเก่งเรื่องพละกำลัง หรือว่าการสังเกตการณ์ในพื้นที่อะไรแบบนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเสริมจุดแข็ง ลดจุดอ่อนให้กันและกัน
ถูกต้องครับทำให้ทีมโดยรวมแข็งแกร่งขึ้น เป็นมิตรภาพที่เน้นการทำงานร่วมกันอย่างมีกลยุทธ์จริง ๆ ซึ่งผมว่ามันก็เป็นภาพสะท้อนของมิตรภาพในอุดมคติที่หลาย ๆ คนก็คงมองหาในชีวิตจริงเหมือนกันนะครับ
จริงด้วยค่ะ
แล้วมันก็เชื่อมโยงกับคำแนะนำสำคัญที่อาเคจิโคโกโร่มักจะให้กับเด็ก ๆ นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนแก่นของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ คือจงใช้สติปัญญาและความกล้าหาญของเจ้า เพื่อเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่เสมอ
อืฟังดูมีความหมายลึกซึ้งนะคะ
ใช่ครับคำพูดนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่การไขคดีอาชญากรรมนะผมว่ามันคือหลักการในการเผชิญหน้ากับความซับซ้อนหรือปัญหาต่างๆ ในชีวิตของพวกเราทุกคนเลยก็ว่าได้
หมายความว่าจริง ๆ แล้วเราทุกคนก็สามารถเป็นเหมือนนักสืบในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ในเชิงเปรียบเทียบก็คงใช่ครับ คือการใช้สติปัญญาในการคิด วิเคราะห์ ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาอะไรง่าย ๆ แล้วก็ใช้ความกล้าหาญที่จะยอมรับความจริง แม้ว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้ยินก็ตาม ควบคู่ไปกับการเชื่อมั่นในพลังของความสัมพันธ์ที่ดีๆ กับคนรอบข้างเราด้วยครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยเป็นเหมือนกำลังใจให้เราทุกคน ให้มีความมุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริงในเรื่องต่างๆ มีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ไม่ว่ามันจะดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหมือนแผนการของจอมโจร 20 หน้าแค่ไหนก็ตาม
ครับผม
และที่สำคัญคือความเชื่อมั่นในมิตรภาพ ว่าเป็นพลังสำคัญที่จะช่วยเราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้
ใช่เลยครับ
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะฝากคำถามไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า มีความจริงที่ซ่อนอยู่อะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้าง ที่กำลังรอให้เราใช้สติปัญญาและความกล้าหาญเข้าไปสำรวจและเปิดเผยมันออกมา